สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองรีวิวอลูมิเนียม polish นะฮะ ยี่ห้อ Autosol นะครับ ง่ายๆก็คือยาขัดสำหรับอลูมิเนียมนะครับ วันนี้เรามีปัญหาที่ฝาเครื่องมันเกิดคราบนะครับ ก็คือเกิดจากการใช้งานเนาะ นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้ตัวนี้ดูนะ Made in เยอรมัน Autosol ราคา 190 บาท โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วนะฮะ วิธีใช้ง่ายๆ เราก็บีบใส่ผ้า อันนี้ไม่ต้องเจาะนะ เราก็เตรียมผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ 1 อัน ก็บีบเลยใส่ผ้า ประมาณนี้ มาลองดูเลยนะครับ นี่สดๆ มาดูไปพร้อมกัน มาเนื้อสัมผัสก็คือเหมือนครีมขัดเหล็กทั่วไปเห็นความแตกต่างไหมนี่ครับ สิ่งที่ติดออกมาจากผ้า เดี๋ยวลองดูรอยตรงนี้ ออกไหมเดี๋ยวลองใส่อีกทีหนึ่ง อันนี้เทียบกับอันนี้ยังไม่ขัด นี่ยังไม่ขัดนะ ยังไม่ขัด ตรงนี้ยังไม่ขัดนะ ฝั่งนี้ อันนี้ขัดแล้ว เริ่มเห็นเงานิดๆนะฮะ เริ่มเห็นเงานิดๆ แต่คราบเนี่ยยังติดอยู่นะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ตายไปเลย สงสัยอันนี้จะเป็นคราบที่ แน่นฝังลึกนะฮะ เอาไม่ออกนะครับ เอาไม่ออก เราไม่เคยได้รับการดูแลเลยฮะ ออกไหม ใช้แรงมากขึ้น ลงน้ำยาเสร็จแล้วก็ขัด พอส่วนผ้าสะอาดขัด จริงๆแนะนำใช้ผ้าขนหนูที่ ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ดูความแตกต่างครับ ยังเหมือนเดิมนะฮะ ยังเหมือนเดิม โดยส่วนตัวคิดว่าเหมือนเดิม แต่ว่ารอยขาวอะไรเนี่ย รอยที่มัน เหมือนเป็นคราบด่างๆเนี่ยมันดู เนี่ย ไอ้พวกคราบอย่างเงี้ย คราบน้ำเนี่ยฮะ ก็หายไปเหมือนกันนะ หายไปเหมือนกัน ดู นะครับ แต่คราบอันไหนที่มันลึกๆแล้วมันจะไม่ค่อยออก โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ลองไปใช้ดูแล้วกันนะ โอเคนะครับ สรุป คราบขาวนะ ที่เป็นด่างๆอย่างเงี้ย ก็คือดูดีขึ้น ดูดีขึ้นเล็กน้อยนะ ดูดีขึ้นเล็กน้อย เนี่ยคราบอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนรอยที่มันฝังแน่นไปแล้ว พวกอย่างเงี้ย ก็ทำอะไรไม่ได้ละ ปล่อยเลยตามเลยนะครับ โอเคครับ ก็ จบการรีวิว ออโต้โซไว้เป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ